ครับนาวา
ได้
วันนี้ตื่นเช้ามานาวามาเล่นอะไรครับวันนี้
โมเดล วงจร ชีวิตสัตว์
อ๋อแล้วพอเล่นเสร็จแล้วอยากคุยกับเพื่อนๆด้วยเหรออยากเล่าเพื่อนๆฟังด้วยเหรอ
อยาก
ไหนดูซิว่าซิวันนี้มีอะไรบ้าง
แมงมุม
โอ้มีแมงมุมด้วยไหนดู
เนี่ยข้างใต้แมงมุมจะเป็นแบบนี
อื้ มไหนแม่ขอดูไล่ๆดูซิ
นี่
ว้าวมีสัตว์หลายประเภทเลยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นสัตว์ประเภทอะไรบ้างอะครับ
หนูไม่รู้ว่าสัตว์ประเภทอะไรบ้าง
อ่าแล้วหนูจะเล่าเพื่อนๆฟังยังไงอะไหนดูซิว่า
นี่ไงมีมดด้วยนะ
อ่า
มีมดดำด้วย
มดมดเริ่มต้นยังไงอะครับเขาเป็นอะไรมาก่อน
ไข่
ไข
แล้วก็เป็นไข่แบบนี้แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวแล้วก็เป็นมดตัวใหญ่
่ อ่า ขอดูหน่อยสิขอดูฟักออกมาเป็นตัวหน่อยสิเห็นไม่ชัดเลย
นี่ลูกของ
ไหนโชว์ดูสิอ๋อเป็นแบบนี้ลูกของมดแล้วก็เป็นตัวใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
มด อืม
ว้าว แล้วมดอันตรายไหมครับลูก
ไม่อันตรายแต่มดที่หัวแดงๆอันตรายนะ
หรอ อ๋อทำไมมดที่หัวแดงๆอันตรายอะเพราะอะไรอะ
ก็ก็เดี๋ยวเขากัดได้
กัดแล้วเจ็บเลยไหม
อืม
อ๋อ โอเคแต่ถ้า
เหมือน scorpion เลยอ่ะ
มัน scorpion เลยแล้วนาวามี
อืม
scorpion ไหม
ไม่มี
อ๋ออะแต่แม่เห็นนาวามีแมงมุมตัวเบ้อเร่อเลยอะ
นี่มีลูกแมงมุมด้วย
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เขามันเขาไม่อยู่กันเป็นกลุ่มเลย
อ๋อเป็นเหมือนคล้ายเป็นรังเลยเนาะ
นี่ไงรังของเขา
อ๋อ อ๋อนี่ไข่ของแมงมุมอ๋ออยู่ที่อยู่ที่ใยแมงมุมอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
เขา อืม
ว้าวแต่แมงมุมตัวเบ้อเร่อจริงๆเลยนะเนี่ย
อืมมีลูกศรอยู่ข้างหลังด้วย
ไหนโชว์ ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูสิเป็นยังไง
ดูสิมีลูกศรอยู่ข้างหลังด้วย
แล้วลูกศรนี้เขาไว้เพื่ออะไรอะครับ
เขาไว้เพื่อให้แมงมุมเดินไปข้างหน้า
อ๋อรู้ทิศทางนะเหรอ
อืม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
หรือไปข้างหลังก็ได
อ้ืมงั้นแมงมุมก็ไม่หลงทางเลยอะสิ
อืม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เขาก็เลยต้องมี
แล้ว ขอดูท้องแมงมุมหน่อยสิครับว่าเป็นยังไง
นี่ท้องโตมากเลยอย่าดูดิ
ใต้ท้องใต้ท้องใต้ท้องเป็นไง
นี่
ขอดูใกล้ๆนะครับ ว้าว ถ้าเราไปเจอแมงมุมตัวจริงทำยังไงลูก
แล้วก็ต้องหลบก่อนแต่ถ้าแมงมุมแดงเขียวน่ะเรามันกัดได้เพราะว่าแมงมุมแดงเขียวมันมีเขี้ยว
อืมแล้วแมงมุมตัวอื่นที่ไม่แดงเขียวไม่มีเขี้ยวเหรอลูก มีไหม
อืมมีแมงมุมไม่แดงเขียวบางชนิดมีเขี้ยวแต่ไม่ไม่ไม่ได้ฉุกทุกชนิดนะบางชนิด
อ๋อ อ๋อเป็นบางชนิดโอเค
แต่แต่ว่านี้เขามีเขี้ยวแต่ว่าเขาไม่กัดหนูเพราะว่าหนูเป็นคนเลี้ยงเขา
โอ้โห ตัวนี้มีเขี้ยวแต่ไม่กัดหนู เพราะว่าหนูเป็นคนเลี้ยงเหรอ
อืม
ในเขี้ยวเป็นยังไงดูหน่อย
อืม นี่เป็นแบบนี้
ขอดูเขี้ยวชัด
เขาจะมีเขี้ยวหนึ่งสองสามสี่เขามีเขี้ยว้สี่อัน
ๆ โอ อ๋อ คือถ้าเราเป็นคนเลี้ยงเขาเขาไม่กัดเนี่ยเหรอ
อืม
โอ้โห เขาเชื่องมากเลยเนาะ
อืม
โอ้โห สุดยอด สุดยอด แล้วมีสัตว์อะไรอีกอะแอบเห็น อันนี้คือตัวอะไรครับ
ยุง
ยุงเหรอ
นี่ไงจะมีแหลมแหลมอันนี้ออกมาจากป่า
ไหนแหลมๆยังไงครับ
นี่แหลมแหลมอันนี้ก็คือป่า
อ๋อ
แล้วนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ
โอ้ นั่นน่ะสิแม่ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะวะลองเดาดูสิ
อืม เราต้องไปถามพี่ยุงแล้วอ่ะ
<laughs> ถามพี่ยุง
ว่าที่ว่านี้เอาไว้ทำอะไร
แต่พี่ยุงตัวจริงเขาสวยมากเลยเนาะพอตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีปีกสวยเลยเนาะ
เนี่ยปีกสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วเวลาเราเจอยุงเราต้องทำยังไงอะครับลูก
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ทำยังไงหรอ แล้วเขาไม่กัดเราหรอ
เขากัดแต่แต่ว่าพอเขากัดเราจะคันแต่แต่ไม่เจ็บนะ
อ๋อ แต่ไม่เจ็บก็เลยไม่ต้องไปทำอะไรเขาใช่ไหม แล้วค่อยปัดปัดเขาไปได้ใช่ไหม ปัดปัดไม่ให้ไม่ให้เขามาเกาะที่ผิวหนังเราได้ใช่ไหม
ได
อ๋อ ปัดปัดเดี๋ยวเขาก็ไป
้
อ๋อ แล้วพี่ยุงเขาเกิดกำเนิดยังไงบ้างเนี่ย เริ่มจากอะไร
เริ่มจากไข่ฟักออกมาเป็นตัว
อ๋อ นี่เหรอ เป็นตัวอย่างนี้เหรอ ตัวอ่อนเหรอ
แล้วเราก็ม้วนตัวกลายเป็นหนอนแล้วก็มาแล้วหนอนก็กลายเป็นยุง
อ๋อ อ๋อ มีเป็นหนอนขอนด้วยเหรออืมตัวอ่อนนี่คือ
อืมแล้วก็เป็นยุงเห็นเปล่า
อ๋อ เหมือนหนอน หนูมองว่าเหมือนหนอนใช่ไหมแต่จริงๆมันคือตัวอ่อนใช่ไหมครับ
เนี่ย เป็นดักแด้ก่อนตัว
อ๋อคล้ายๆดักแด้อืม
เนี่ยเขาจะเป็นดักแด้
อืม โอเค แล้วมีสัตว์ชนิดไหนอีกไหมครับ ที่จะให้เพื่อนๆเห็นว่าวงจรเขาเป็นยังไง มีอีกไหมครับ
นี่สัตว์ขั้วโลก
อ๋อ มีสัตว์ทดลองหรือเอากบมาดูก่อนไหมเพื่อนๆอาจจะอยากเห็นกบนะ
นี่ไงกบท้องสีเขียวอบอบกบงองคะแนนงองคะแนน
กบ <laughs> เพลงอะไรเนี่ย
อบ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 
นาวานาวา นาวา แล้วกบอบอบเนี่ยเขาเริ่มจากอะไรก่อนน่ะ มันมีอะไรมาก่อนก่อนที่จะเป็นกบอบอบตัวใหญ่
อืม
ไหนลองให้เพื่อนๆดูซิ
เขาจะออกไข่
อ่า เอามาดูใกล้ๆตรงนี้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 เรียงลำดับดูสิครับ ว่าเริ่มจากตัวไหนนะไข่อัน
ไข่
อันนี้ไข่กบเหรอครับ แบบนี้เหรอครับ
ไข่กบ
อ๋อ เริ่มจากไข่กบก่อน
แล้วก็จะออกมาเป็นตัวลูกออ
ไหนลูกออสครับ
ส
เป็นยังไงเอ่ยแม่อยากเห็นหน้าตาลูกออส
นี่ ลูกออส
โอ้โห ลูกออสเป็นอย่างนั้นเหรอไหนดูซิดูใกล้ๆหน่อย
นี่
อ๋อ อยู่ในมือเห็นชัดเลย ยอดเยี่ยมมาก ว้าว ลูกออสหางยาวแบบนี้เลยเหรอ
อืม
เอ๊ะแล้วทำไมลูกออสหางยาวแล้วกบไม่มีหางล่ะ เอ๊ะมันจะต้องเป็นยังไงต่อหลังจากนั้น
ก็ลูกออสต้องมีหางกบไม่ต้องมีหาง
ลูกออสมีหางเพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าเอา เอาไว้ดูเอาไว้ดูด้านหน้าไง
อืม ดูด้านหน้า
แล้วตาตาเขาก็มีแสงสีเขียว
อ๋อ จริงเหรอไหนดูใกล้ๆสิ โอ้จริงๆด้วยทำไมถึงมีแสงสีเขียวอยู่ที่ตาเขาอะ
ให้ให้เขาให้เขาว่ายน้ำไปถูกที
อ๋อ
่
เป็นเหมือนเรดาร์น่ะเหรอลูก
เป็นเหมือนเรดาร์
อ๋อ โอเค แล้วยังไงต่อพอเป็นลูกออสแล้วเป็นยังไงต่อเอาวางดูสิ เอาวาง ลูกออสอยู่ตรงนี้ตรงไหนครับ อ่า แล้วเป็นยังไงต่อพอเป็นลูกออสแล้ว จากลูกออสเป็นอะไรต่อ
ก็กลายเป็น กบอันนี้ก็จะเป็นกบแล้วนะ
อ๋อ อ่าลองลองเอาไว้อยู่ในมือดูซิจะได้เห็นชัด
อันนี้มีหางกบมีหางแต่ยังกระโดดไม่ได้นะ
ๆอ๋อกบมีหาง อ๋อทำไมอ่ะทำไมกระโดดไม่ได้อ่ะ
ก็เขายังก็เขายังเป็นลูกกบอยู่ไง
อ๋อ ยังเป็นลูกกบเลยกระโดดไม่ได้อ่าวาง
แต่มีลูกอ๋อ
วางเรียง วางเรียง ว้าว
แล้วก็เป็นแบบนี
แล้วก็เป็นกบตั้วใหญ่เลย ว้าว อันนี้วงจรชีวิตของกบใช่ไหม
อืม
อ๋อ นั้นหนูเรียง อ่ะ โอเค หนูเรียงไว้ อ่า เพื่อนๆจะได้เห็น อันนี้เป็นของยุง อ่า แล้วก็อันนี้เป็นของ มด นี่ อันนี้เป็นของมดนะครับ อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นของแมงมุม เอ๊ะ แต่ในกล่องแม่เห็นของพี่เต่าอีกนะ พี่เต่าเริ่มต้นยังไงครับลูก
อืม
อยากรู้จัง
เริ่มต้นจากไข่
เริ่มต้นจากไข่ อ่ะ ลองเรียงลำดับสิครับ
ก็
เรียงตรงนี้ก็ได้
แล้วก็ฟักออกมา
อ๋อ นี่ไข่กบใช่ไหมนาวาไอเนี้ยสีน้ำตาลตรงนี้มันคืออะไรอะครับ
มันคือดิน
อ๋อ เขาวาง เขา เขา เขาวางไข่บนดินอย่างเงี้ยเหรอเป็นดินอะไรอะครับลูก
อืม
พอรู้ไหม
ดินทราย
อ๋อดินทรายหรือดินโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ที่อยู่ทะเลที่อยู่ตรงชายหาดน่ะเหรอลูก
อืม
อ๋อ แล้วนี่ไงอะไรเนี่ย
ฟักออกมาเป็นตัว
แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ
แล้วก็
แล้วก็ แล้วก็
แล้วก็ออกมาเป็นเต่าตัวเล็ก
อ๋อ มีเป็นเต่าตัวเล็ก อ๋อ
แล้วก็มาเป็นเต่าตัวโต
แล้วก็เป็นเต่าตัวโต เอ๊ะนะแม่สงสัยอันเนี้ยทำไมมันถึงเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ย มันคืออะไรอะ
ก็กระดองเต่าก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี
อ๋อ
เวลาเวลาขนาดเปลี่ยนไปกระดองก็จะเปลี่ยนไป
อ๋อ แม่เข้าใจผิดตอนแรกนึกว่าแม่นึกว่าอันนี้คือไข่ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นกระดองของเขาที่อาจจะเปลี่ยนสีใช่ไหมลูก
อืม
อ๋อ
ข้างในน่ะคือกระดอง
อ๋อ นี่ใช่ไหม
เป็นสีเหลืองแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วก็สีเขียว
อ๋อนี่ไง อ๋อ จริงๆด้วยจริงไอ้ตรงเนี้ยไข่แต่ตรงเนี้ยเป็นกระดองของเขาสีเหลืองก่อนอ๋อ
อืม
แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวใหญ่สีเขียวเบิ่มๆอย่างนี้เลย
อืม
เอ๊ะ เต่ามีปากไหมมีฟันไหมลูก
เต่ามีฟัน
ฟันแหลมมากไหม
ไม่แหลม
อ๋อเหรอจริงเหรอแต่เขาแม่เคยอ่านเจอนะเขาบอกว่าเต่าอ่ะมีฟันหลายซี่มากแล้วก็กัดเจ็บด้วยนะดังนั้นให้เราไม่เอามือไปใกล้ๆกับเต่าเพราะบางทีเขาอาจจะกัดเราได้นะ
เราต้องใช้ไม้ให้อาหาร
อ่าถูกต้องใช่ไหมโอเคโอเคต้องใช้ไม้ดีที่สุดใช่ไหมครับไม่ใช้มือเนาะ
อืม
เอ๊ะหนูเอาไม้ไปให้อาหารเต่าที่ไหนนะจำได้ไหมวันนั้น ที่ไหนนะ คุ้นคุ้นแม่คุ้นคุ้นฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มป้าจ
ฟาร์มป้าจิ๊บหรือฟาร์มนักคุณ
ี ฟาร์มนะคุณ
ฟาร์มนักคุณเนาะ เอ๊ะแม่แอบเห็น มีพี่กุ๊ก เอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมอันนี้ยังมีอีกอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือลูกออส
มันอยู่ step ไหน ไหนดูซิ อยู่ step ไหนนะ อ๋อ มันยังมีตัวนี้อยู่ โอ้โห มันเป็นลูกอ๊อดธรรมดาก่อนแล้วมันก็มีขาออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
โอ
เราก็จะสั้นลง้แล้วก็จะ
สั้น
หดเข้าไปในตั
ไหน หดก็เป็นในตัวไม่มีหางเลยใช่ไหมทีหลังอ๋อ
ว อืม
ว้าว
แต่มีสัตว์ขั้วโลกอีกตั้งเยอะ
เอาเป็นไก่ก่อนไหม เพราะว่าแม่แอบเห็นไก่ด้วยแหละ ไข่ไก่กับไก่ที่มันฟักออกมาเป็นยังไงนะ ไหนไข่ไก่เป็นยังไงก่อน
นี่ไงลูกไก่
เอาไข่ก่อนไหมไข่อยู่ไหน ไหนไข่อ่ามาเรียงซิเรียงตรงนี้ก็ได้ลูก
อืม
อ่าไข่ไก่ใช่ไหมอุ้ยที่โรงเรียนนาวาก็เลี้ยงไก่เหมือนกันใช่ไหม
นี่
ฟักเป็นเป็นไข่ไหม
แต่ ฝักจากไข่แต่ว่าโดนคมโดกินไปหมดแล้ว
<laughs> คงมาโดกินไปหมดแล้ว ป้ามารีบอกเหรอ
อืม
อืมโอเคโอเคอ่ะ
อืม
มา ปุ๊บ
นี่ลูกไก
ว้าลูกไก่ฟักออกมาจากไข่เป็นแบบนี้นี่เอง
่
แล้วยังไงต่อ
ลูกไก่อ่ะ
ลูกไก่น่ารักจัง
ดูสิ
อืมสีเหลืองอ๋อยเลย อ่ะ
สีเหลืองเหมือนที่หูเลย
เหมือนขี้หูเลยอ่ะ
แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้
เป็นไก่ตัวใหญ่ เอาเป็นลูกเจี๊ยบใช่ไหมครับนี่เป็นลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ แล้วก็กลายมา กลายเป็นไก่ตัวใหญ่
โอ้กลายเป็นแม่ไก่ ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ว้าว กลายเป็นแม่ไก่ ว้าว มีหลายอันจังมีหลายอันจัง
ก็จะออกไข่ได้ แล้วเหลือสัตว์ขั้วโล
อ่าสัตว์ขั้วโลกอันนี้ไม่ใช่วงจรสัตว์ใช่ไหม
ก
แต่มันเป็นประเภทของสัตว์ใช่ไหมอ่ามีอะไรบ้างครับ
อืม
สัตว์ขั้วโลกให้เพื่อนๆดูสิ
อืม วานขั้วโลก
ไหนวานขั้วโลกขอดูชัดๆใส่ในมือ
นี่
ใส่ในมือ อ๋อ เป็นวานขั้วโลกว้าว
อ๋องอ๋อง
อ๋องอ๋องมัน
นี่นี่ไม่ใช่อันนั้นอันนี้มันวองไอ้
วอลลี่เหรอ เหมือนคล้ายๆสิงโตทะเลหรือแมวน้ำอะอันเนี้ยคล้ายๆอะไร
อืม แมวน้ำแมวน้ำพูด
อ๋อ เอามาวางเอามาวางเรียงกันดูซิว่าเขาอยู่กันยังไงเวลาเป็นกลุ่ม เขาอยู่ขั้วโลกใช่ไหม
ของเขาอยู่แบบนี้
อืม มีวาฬ มีตกลงเป็นวอลรัสหรือว่าอะไรนะ หืม ไม่ชัดเลยอ่ะเขาเป็นสีขาวอ่ะโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะแล้วอะไรต่อแล้วอะไรต่อ ประเภทต่อไปคืออะไรต่อนะ
เขาเป็นสีขาวเพื่อไม่ให้ใครเห็นไง
อ๋อทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
เพื่อให้เห็นยากเขาซ่อนตัวสีเขาจะกลมกลืนไปกับสีขี้ม้า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ทำให้เราหาเขาไม่ไม่ยาก
แล้วทำให้ให้เราหาเขายากแล้วเขาจะยังไง
เขา เขาก็จะแอบอยู่นิ่งๆ
อ๋อ ไม่ให้ใครไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อืม แต่ว่าหนู หนูเป็นคนที่คิดเก่งไงหนูก็เลย
คิดเก่งคืออะไร
หนูก็เลยไปเจอเขาได้ง่าย
<laughs> อ๋อ โอเค อ๋อหนูแต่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 หนูเป็นคนที่ไปหาเจอเขาได้ทั้งที่เขาแอบซ่อนตัวเนี่ยเหรอ
นี่มีนกขั้วโลกด้วยนะ อืม
ทำไมหนูถึง
นี่มีนกขั้วโลกด้วยนะ
อ๋อนกคู่อ๋อนกนกคู่โลกนกคู่โลกแล้วหนูไปไปไปเจอเขาได้ยังไงอะถ้าเขาทั้งที่เขาสีขาวเหมือนหิมะแล้วนะยังจะไปเจอเขาอีกน่ะ
ก็หนูเป็นคนที่คิดเก่งไง
ต้องคิดเก่งยังไงอะมันถึงจะเจอได้น่ะ
เนี่ยมันยาวยาวยาว
ว้าวมีหลายมีสัตว์หลายประเภทเลยนะว้าวมีหมีด้วย
นี่หมดกล่องแล้ว
มีสุนัขด้วยอ้าวหมดกล่องแล้วเหรอว้านึกว่ามีอีกไม่มีแล้วเหรอมีแค่นี้ใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
ว้าวไว้เดี๋ยวถ้านาวามีมาเพิ่มนาวาค่อยมารีวิวเพิ่มได้ไหม
อืม
อ่ะแม่ถามนาวาก่อนว่าตั้งแต่นาวาได้รู้เรื่องวงจรชีวิตสัตว์อะ นาวารู้สึกว่าพี่สัตว์เขาเป็นสิ่งยังไงเป็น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 น่ารักหรือน่ากลัวหรือยังไง
น่ารัก
โอ้ทำไมพี่สัตว์เขาเป็นสิ่งที่น่ารักอะเพราะว่าอะไรอะพอเราเห็นวงจรเขาแล้วยังไง หึ
แต่แต่มีสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกด้วยนะ
อื ม เราควรจะทำร้ายสัตว์ไหมลูก
ไม่ไม่ควร
ไม่ควรใช่ไหมเขาก็อยู่ในที่ของเขาใช่ไหมครับ
อืมแต่แต่ว่าแต่ว่าหนูจับสัตว์พวกนี้ได้
อืม ทำไมอะทำไมถึงจับได้อะ
ก็หนูเป็นคนเลี้ยงเขาหนูก็เลยจับเขาได้
<laughs> อ๋อแต่ถ้าหนูไม่ใช่คนเลี้ยงเราไปเจอข้างนอกเราก็ต้องไม่จับก่อนเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงหรออย่างนั้นน่ะเหรอ
อืม
อืม
นี่มีลูกเจี๊ยบ
อืม อือหือ
แบบนี้ลูกเจี๊ยบ
จ้ะ
ฝากก็ไปจะขาย
อืมแล้ววันนี้จบรีวิวหรือยังครับจบแล้ว
กินแล้ว เหลือแค่รีวิวงดมา
อ่าโอเคงั้นกลับมา bye bye เพื่อนๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บา
bye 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 bye.
ย